พี่น้อง มื้อนี้ก็มาอัปเดตป่าข้าวโพดที่เราเคยถ่ายไว้ ออกดอก เก็บเบิดเลยพี่น้อง ออกแอ้ออกนั่นแล้ว ออกดอก มาถ่ายพี่น้อง เริ่มออกดอกออกนั่น ขาออกรากแล้ว หมอยเริ่มแดงแล้วเนี่ย อันใดออกก่อน ถ่ายภาพบรรยากาศไปพร้อมพี่น้อง บรรยากาศท้องฟ้าสีน้ำทะเล มาถ่ายมุมสูงพี่น้อง ขึ้นมุมสูงถ่ายบัด ออกดอกประมาณ 90% แล้ว อีก 2 เดือน ได้เก็บเกี่ยว อีก 2 เดือนก็ได้เงินแล้วล่ะ ก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ ล่ะ ป่าข้าวโพด ป่าข้าวโพดแหน่ บรรยากาศ สดชื่นกับป่าไม้เขียวๆ ป่าอ้อยเขียวๆ ป่ามันเขียวๆ ไปซั่นล่ะเนาะพี่น้อง กับภูเขา เขาทางพุ้นแนมไปก็เขียว พู้นไกลๆ พุ้นพี่น้อง เขา แนมเห็นเขาลิบๆ พุ้น